สวัสดีพี่น้อง เมื่อวานไปเรื่องไวรัสตับ เมื่อนี้ไปเรื่องหลังนะคะ โรงพยาบาลและโรงพยาบาล เจ็ดโมงครึ่งมื้อนี้ มีนัดแปดโมง เมื่อวานมีนัดเก้าโมงไปแปดโมงนะคะ สู้ค่ะ สู้ไปเรื่อยๆกับหมอนี่แหละ เพราะว่าแม่น้อยเจ็บหลาย สามเดือนแล้วมันบ่หาย ก็เลยโทรหาหมอเมื่อวานนี้ เปิดเครื่อง ตัวชาร์จทุกคนค่ะ อากาศกับพี่บ้าพี่บอ เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกในมือเดียวกัน ยามเช้า ลบ ยามแลงมาบวก ยามเช้ามาอีกบวก ยามแลงมาลบ กลับหัวนำกับบ่ทัน เจ็ดโมงครึ่งตอนนี้ เมื่อวานนี้ไปจังหวัด มื้อนี้ไปอำเภอบ้านเจ้าของ นั่งรถไปก็สองสามไปรถเมล์นี่แหละ คือพี่น้องเคยเห็นโรงเรียนนักเรียนกำลังนักเรียนก็มาแล้ว น่าสิเกิดจากอาการที่แม่น้อยล้มอยู่ยโสตอนไปเมืองไทยเนาะค่ะ มันมันกลับมาคืนนะคะ ยกแขนก็สิบ่ขึ้นเจ็บบ่า แล่นขึ้นท้ายทอยยามมันปวดแห้งๆเวียนหัวคือสิฮากนี่พี่น้อง เจ็ดโมงสามสิบสี่ สององศา ตอนขึ้นรถเจ็ดโมงสามสิบ มาถึงโรงพยาบาลล่ะห้านาที แต่ว่าแม่น้อยจำบ่ได้ ว่าแม่น้อย Det stanna parkering som vanligt eller pappa?
Ja.
Ja. Ja.
In i stora vanliga ingången.
อ๋อ
Man måste gå till reception.
โอเค เพราะว่าแม่น้อยจำบ่ได้ว่าตอนนั้นแม่น้อยมา รักษาหลังมันอยู่ตรงใด
Jag ser vad fan.
มันสองปีแล้วเนาะ
Det här var någonstans nu då.
สองสาม ปี Gå upp med แล้วจำมองเขาจอรถบ่ได้ Du ser det person som gick upp det här. Inte det nästa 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 här Bring จำทางเข้าจอดรถบ่ได้เดี๋ยวแม่น้อยเข้าไปโรงพยาบาลก่อนค่ะ กลับมาจากโรงพยาบาลวังเว้นนี่แม่น้อยก็
Mm.
ฝึกตามหมอบอกแล้วก็นอนเพิ่งตื่น
แซนด์วิช
สองพ่อลูกสิกินพิซซ่า ส่วนกันดีดีงอมแงมงอมแงม
Ja, då döpt om dem bara.
อืม
แกอยากกินควินก้ากับอานานัสแกก็สั่งไปสิ
แม่ของป้ามีคินก้าแชมปิญอง และก็ มอสซาเรล ล่า
Och det här kvar igen då?
Inga fara, lämna bak.
บาซ่า
มีไอ้นั่นเครื่องดื่มมีโค้กมีเค้กอยู่ใช่ไหมในบ้านนะ
หมดแล้ว
มีแล้วลูก้าป๊าป๊าก็แช่ไว้แล้วขวดหนึ่ง
หมดแล้วของหนูอะ
Va?
Vill du ha โคคาโคล่าอะไรนนทิ้ง
Nej, ja, en vanlig original Loka.
เอา
มันหมดแล้วนี่ ไม่ได้ซื้อ แล้ว
ลูก้ามียังสั่งให้กูซื้อลูก้าให้อีกกูก็งงกับผัวเหมือนกัน เอาไปมึงจะกินอะไร
ไม่รู้
เอากระเป๋าตังค์ไม่ออกมา อยู่นี่ วันนี้ใส่เสื้อตัวไหนไปหาหมอวะ ใช้บัตรก็ได้อะเงินสดมันจะหมดแล้ว เผื่อไปสต็อกโฮล์มก็ได้ใช้ ห่อของให้ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้แม่น้อยก็สั่งให้เพิ่นแล้ว ว่าสิไปอาบน้ำก็เลยทันได้ไปชุดนอนยังค้างอยู่ เพราะว่าแม่น้อยเพิ่งนอนตื่น เอฟ ซี เพิ่นเอ่อ พี เอฟ ซี เพิ่นอยู่นอนช้อปปิ้งเนาะเพิ่นมีร้านนวดเพิ่นอยากได้ของแล้วเพิ่นหาซื้อบ่ได้แม่น้อยเลยสั่งซื้อมามาฮอดของมันมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้แม่น้อยเลยแพ็คให้เพิ่น กำลังสิส่ง อ่ะซื้อเอ่อซื้อ เอ่อโซดาอ่า one liter โซดานาทู กระป๋องสีฟ้านะ
ป้าจะเอาเหรอ
Ja, det spelar inte så stor roll.
ป้าจะเอาเหรอ
ลูก้า น้ำโซดา นะ
Det är inte säkert de har Loka, men det ska vara mineralvatten.
อ๋อ น้ำน้ำน้ำ มึงถ่ายรูปอยู่ในตู้มา เดี๋ยวกูชี้ให้ดู โอเค Han fönster han ska knappa kort skicka med först ถ่ายรูปน้ำในตู้มา เพราะแกไม่ได้เอาลูก้า แกจะเอาน้ำ แต่มันจะมีน้ำแบบ เออ ถ่ายมาแล้วกัน กูคิดว่ามีอยู่หรอกอยู่ในร้านนะ แม่น้อยไปโรงพยาบาลมา ก็
Hej då.
ฮัลโหล แล้วก็อันได้อันนี้มาพี่น้องก็มาฝึกหน่อยนึง น้อยเจ็บหลายแม่น้อยกินยาพาราแล้วก็ยาแก้อักเสบ แล้วก็นวดแล้วก็นอนเพราะแม่น้อยเจ็บบ่าไหล่ค่ะ กุญแจเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอตังก็ให้แล้ว โอ้ยแสงไฟมันสะท้อน หมอเขาให้อัน แม่น้อยมาฝึกตามท่านี้ก่อนนะคะ สองถึงสามอาทิตย์ถ้าบ่ดีขึ้นหรือภายในสองสามอาทิตย์มันเจ็บแห้ง ให้โทรไปโรงพยาบาลตอนนี้นะมันเจ็บแห้งพี่น้อยยกก็บ่ได้ดีแต่ว่าลูกมาลูกได้ทำความสะอาดบ้านล้างถ้วยว่าซื่อยกแก้วน้ำก็บ่ได้คือแบบว่าเส้นอักเขาเอิ้นหยัง เส้นประสาทมันคือสิอักเสบแห้ง เพราะว่าแม่น้อยแบกแบกแบกของก็เห็นแม่น้อยแบกของอยู่เนาะแต่ละเทื่อบาดนี้มันก็เกิดการเจ็บมาสามเดือนกว่า ห้อยเก่าที่ล้มแหละแต่ว่าไปหม้องเก่าไปรักษาหม้องเก่านี่แหละแล้วบัดนี้เขาให้เรามาออกกายภาพบำบัดแล้วเขาก็ให้ ให้ตัวนี้ มาคล้องกับอ่า เดี๋ยวก่อนเขาเอิ้นหยังก่อน คล้องกับประตูมันสิมีท่าดึงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เจ็บตอนนี้นะเจ็บมันเดียดเดียดเดียดอยู่แต่ว่ามื้อนี้เขาส่งแม่น้อยไปแผนกกายภาพบำบัด แต่ว่าถ้าภายในช่วงที่แม่น้อยกายภาพบำบัดอยู่นี่เฮ็ดอยู่บ้านแล้วถ้ามันเจ็บแห้งมันบ่ไหว ให้โทรหาหมอ บ่ถ้าอยากได้ยาก็โทรหาหมอถ้าอยากกลับไปคืนหาเขา ใหม่ก็ให้โทรหาหมอเพราะมีสองอย่างตอนนี้เขายังบ่ได้ให้ยาเพราะว่าตรงกายภาพบำบัดเขาบ่มีสิทธิ์ที่จะเขียนใบ เขาเอิ้นหยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเขียนใบคำใบสั่งยาให้เนาะเขาเป็นแค่พนักงานเจ้าหน้าที่กายภาพบำบัดคนที่จะเขียนยาแก้ปวดหรืออิหยังให้ได้ก็คือหมอ แต่ว่ามื้อมื้อวานนี่ก็ไปหมอไวรัสตับ มื้อนี้ก็ไปหลัง ตกบ่ายมาแม่น้อย พ่อใหญ่ก็โทรไปเรื่องฮอร์โมนนะคะเพราะว่าฮอร์โมนที่แม่น้อยกินประจำบริษัทนี้เขาเซาผลิต หมอก็เลยนัดใหม่ ให้ไปหาวันที่สิบห้าเดือนหน้าจึงสิได้คุยเรื่องฮอร์โมน บาดนี้ก็รอเบิ่งถ้ามันบ่ไข้ก็สิได้โทรหาหมอเพื่อสิขอยาหรือสิให้หมอวินิจฉัยว่าจั่งใดต่อไปส่วนของการกายภาพบำบัดถ้าบ่ดีขึ้นเขาก็สิขยับสเต็ปขึ้นไปเพราะเขาก็แม่น้อยบอกว่าแม่น้อยเคยฝังเข็มแล้วมันหายแต่เขาบอกว่าก่อนจะฝังเข็มก็ต้องเทรนหน้าก่อนต้องต้องเริ่ม เริ่มรักษาตาม step step ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ถ้ามัน ฝังเข็มแล้วมันบ่ดีขึ้นอาจจะทำการ เอ็กซเรย์เบิ่งเพราะว่าผลของแม่น้อยที่ส่งมาจากเมืองไทยนั้นว่ามันสิต้องผ่าตัดตรงก้านคอนะคะ แล้วบ่ได้ผ่าเนี่ยมันยังมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ แต่เขายังบ่อยากรักษาไปถึงขั้นนั้น เพราะว่าเขาอยากรักษาไปทีละอย่างนะคะ อันนี้ก็มาบอกพี่น้องไว้แม่น้อยก็เลย แบบว่าบ่มีกระจิตกระใจสิมานั่งกินข้าวอัดคลิปบางเทื่อก็คือกินยาแล้วก็อยากนอนพักผ่อนแต่ก็มีใจที่อยากเฮ็ดคลิปอยู่ลางมื้อออกไปข้างนอกสิก็มันก็เลยมีคลิปอืมเฉพาะเวลาออกไปเที่ยวแหน่กินข้าวในบ้านก็จะบ่ค่อยมีนะคะ ช่วงนี้แข้วก็ยำบ่ได้สองข้างนี่เหงือกก็เจ็บทั้งเทิงกับผุหมอแข้วก็ต้องรอเวลาคือจักสิเอาอันไหนก่อนช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกสังขารร่วงโรยนะคะ เบิ่งสองพ่อลูกเขาสิกินพิซซ่าอีหยังกันเดี๋ยวสิถ่ายพิซซ่าให้เบิ่งแล้วจั่งสิจบคลิปนะคะ ช่วงนี้แม่น้อยขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปนวดตัวโอ้ไปนวดยา ยาก็เป็นยาไทยเด้ แผ่นปิดแก้ปวดนี่ก็ของไทยให้ลูกซื้อมาให้แล้วก็แผ่นร้อนก็ซื้อมาจากไทยนะคะ เพราะว่าแม่น้อยรู้ว่าอยู่นี่บ่มีดอกต้องดิ้นรนหาเอง หาหมอนี่มันหายาก แต่ถ้าเขาตรวจถูกตะทางแล้วเขาก็รักษาให้เราแบบยาวนานและต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่น้อยขอไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งโอ้ยอาบน้ำแล้วพี่น้อง นวดไพลค่ะ ให้บีบีเอาให้เฮ็ดให้ยามเว็นแต่ก็บ่กล้าให้ลงแรงเอาแค่คลายกล้ามเนื้อเอาพอเราผ่อนคลายพอรับได้ย่างมาเบิ่งเมียเฮ็ดตามเขาบอกแล้วเราก็มานวดตามวิธีเรานำแม่น้อยสิเจ็บข้างนี้หลายกว่าข้างอื่นเวลาเจ็บแรงๆมันสิขึ้นก้านคอข้างหลังนี่แล้วก็สิปวดแล้วก็สิแบบ ปวดหัวขึ้นแล้วคือสิฮากนี่พี่น้อง จนลมจนลมทั่งบ้านเราเอิ้นว่าลมทั่งเนาะมันเรอใส่น้ำมันนั่นใยไหมนำมันหอมดอกมะลิมันช่วยให้ลื่นผ่อนคลายเราก็ได้ เวลาเรานอนเราก็หอมไปนำนะพี่น้อง เส้นมันจมสะบัก มันบีบีจกออก นอนไข้เลยพี่น้องเอ้ยแม่อาบน้ำจนแล้วจนนวดจนสิแล้วล่ะบ่ทันได้มาอยู่พิซซ่าพ่อใหญ่ย่างส่องอยู่ ก็ส่ำมาเติมเต็มก็ว่าได้อยู่ ปกติก็อยู่กันสองคน มีลูกมาก็พ่อใหญ่นี่ก็ถามหาแต่ลูก คันบ่เห็นกันทอฟฟี่ไปไหนว่าซั้น ถามหาเขาแล้วก็อยากให้เขากินนั่นกินนี่เป็นหมู่ คันเข้าครัวบ่เห็นกันแล้วก็ถามหามาหาอยู่นี่ล่ะ คันถามว่ามาส่องบ่ได้ถามดอกเพิ่นสิมายืนมาส่อง อีนี่มันก็แนมขึ้น ป๊าป๊าเจ้าหิวติเออว่าซั้น เพิ่นก็สิถามกันกินนำกันบ่ก็ไปแล้วสองพ่อลองแงงลองแงง มื้อใดมันบ่อยากมันก็กินขนมนั่งเล่นเป็นหมู่เพิ่นก็กินข้าวกินขนมกินมักกากินกาแฟ ลางมื้อมันก็กินอั่นน้ำชาเป็นหมู่ เพราะว่าเรารู้ว่าช่วงนี้ เมียเน้นนอนกินยาแล้วนอนเนาะมันเจ็บพี่น้อง แผ่นแก้ปวดนี่ก็ให้ลูกซื้อมาให้คันซื้ออยู่นี่มันแพง แผ่นแก้ปวดจีนใช้ดีดีเด้อ กำลังเป็นที่ฮิตกันเลยแต่ว่าที่จริงมันฮิตตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว นี่ให้ลูกซื้อมาให้สามห่อ เปิดใช้แล้วห่อหนึ่ง ข้างในมันจะเป็นสีดำๆจั่งซี้ค่ะ น่าจะติด ไฟเปลืองอยู่เดะนี่ สิว่าบ่เปลืองเปลืองก็สิจั่งใดมันเจ็บ คันติดแล้วผัดมันมีแรงมันมันบ่เซาปวดดอกแต่ว่ามันหั้ก เรานอนแล้วเรามีแรงคีงนะ คือกล้ามเนื้อเราคือจั่งเส้นประสาทเรามัน ทำงานหนัก รถมันร้างร้างเบิดทุกหม้อง จักข้อยสิเอาโรคใดก่อนพี่น้องเอ้ย หลายโรคหลายแนว มันเจ็บไปหมดเอาโลด แผ่นร้อนนี่ว่าสิติดก่อนนอน แผ่นร้อนนี่แกะออกมาสะบัดสะบัดแล้วก็ประคบ หม้องนี้ค่ะเวลานอนลงไปแล้วบัดนี้หมอนเรานอนลงไปถูกหมอนมันสิร้อนวืดขึ้นมา เราก็สิหลับได้ มันสิเจ็บ คันนั่งนานก็เจ็บยืนนานก็เจ็บ มันสิคือจั่งคนขี่บ่าเรานั่งอยู่เทิงบ่าเราเลยพี่น้องมันสิเจ็บ เจ็บหน่วงมาเลยนี่ แล้วแล้วบาดนี้ก็สิตรวจเบาหวานตั่วบัดนี้ มาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเขาก่อนจั่งสิกลับมาตรวจเบาหวาน แล้วก็สิได้ติดแผ่นร้อนก่อนนอน เพราะแม่น้อยกินยาลงไปแล้วเนาะ ไปเบิ่งเขาเรา